สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาไปชมบรรยากาศก่อนขึ้นวัดภูก้อนนะคะ ระหว่างไปนี่ก็ฝนตกนะคะ หลังจากนั้นไม่นานเราก็พบแดดนะคะ ก็แดดสว่างจ้าเลยค่ะทีนี้ ขี่ไปขี่มาก็นี่นะคะก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ เราจะเห็นภูเขาได้ชัดเจนมาก สวยมากค่ะทุกคน ระหว่างที่เรากำลังใกล้จะถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศรอบๆ ก่อนที่จะขึ้นวัดป่าภูก้อนกันนะคะ เราก็ใกล้จะถึงจุดมุ่งหมายปลายทางแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศก่อนที่เราใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วนะคะ เรามาถึงกันแล้วค่ะทุกคน พอมาถึงนะคะ ก็จะมีน้องๆต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นทางไปยันปลายทางเลยค่ะทุกคน ดูสิคะน้องๆให้ความสนใจกับเรามากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของข้างบนวัดนะคะ เราก็ทำการรีบถ่ายภาพ แล้วก็ชมวิวข้างนอกให้เสร็จค่ะ เพราะว่าเราต้องทำเวลา พอเข้าไปแล้วเราก็ไปไหว้พระกันนะคะทุกคน สวยมากเลย เขาไม่ให้นั่งไหว้แล้วนะคะ เขาให้ยืนไหว้ค่ะ พอเรากราบพระเสร็จแล้วเราก็ไปชมบรรยากาศข้างนอกกันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของวัดภูก้อนนะคะทุกคน ไปช่วงนี้เราต้องรีบถ่ายรีบลงนะคะ เพราะว่าเขาจำกัดคนละ 5 นาที นี่นะคะนี่ก็จะเป็นนอกรอบๆวัด สวยมากค่ะทุกคนได้เห็นวิวและภูเขาได้ชัดเจนมาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นศาลาของที่ระลึกของวัดภูก้อนนะคะ พอเราถ่ายเสร็จแล้วเราก็ถึงเวลากลับบ้านค่ะทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศทางลงนะคะ บรรยากาศตอนลงนี่หวาดเสียวที่สุดเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นทางชันนะคะ เราต้องทำการดับเครื่องลงนะคะ เป็นการกลับบ้านที่หวาดเสียวมากเลยค่ะ เพราะว่าทางมันชันนะคะทุกคนเราต้องระมัดระวังนะคะ อีกอย่างฝนตกนะคะ ทุกคนเราต้องระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุนะคะทุกคน พอลงมาได้สักพักเราก็ว่าจะแวะซื้อสตรอเบอรี่สักหน่อยนะคะ ว่าจะถ่ายรูปสองสามแชะนะคะ แต่ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝนมันตกค่ะ เราจึงทำการรีบบึ่งกลับบ้านทันทีนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ก็ขอจบการพาเที่ยวเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ